นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่างเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมได้เห็นต้นคลิปที่ผมเปิดไว้ไหมนะตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น teaser นะครับผมของหนังเรื่องใหม่ของอาฉลองซะอีกคิดว่าเป็นอังกอร์ภาค3ป่ะจ้าไม่ใช่นะครับผมเป็น teaser ของเรื่องเจ้าสมิงครับตอนแรกผมคิดว่าทำไมผมถึงคิดล่ะเพราะว่าอาฉลองเป็นคนเอาลงไว้ใน IG ครับผมก็เลยคิดว่ามันใช่นะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมแต่ขอวิเคราะห์หน่อยละกันก่อนที่จะวันนี้จะมาพูดถึงละครนะครับผมของค่ายของลูกอาฉลองเนี่ยอาหลองจูเนียร์เนี่ยจะทำในอนาคตนะครับซึ่งเป็นข่าวมาให้เราเห็นหลาย ๆ เรื่องน่าสนใจเหมือนกันขอพูดถึงเรื่องเสือนะครับผมของเรื่องเจ้าสมิงก่อนละกันไหนๆก็เปิดคลิปมาแล้วนะครับก็ความสมจริงนะครับผมของที่ได้ดูตัว teaser สั้นแล้วก็ดู teaser ยาวแล้วเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะโอเคอยู่นะครับก็พอๆผมว่าพอๆกับอังกอร์ของช่อง3เลยแหละผมว่าใช้ได้อะสูสีกันเลยนะครับผมแต่อาจจะมีลอยๆนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็โอเคนะโอเคครับอ่ะประมาณนี้ผมให้คะแนนเกือบเต็มแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับผมละครในอนาคตนะครับของค่ายอาหลองจูเนียร์นะครับที่กำลังจะมาทำนะแล้วก็ตอนแรกอะผมคิดว่ามีคนเอาไปแปะในวิกิพีเดียเล่นๆคิดว่าแบบเฮ้ยมีคนอยากให้ทำหรือเปล่าเลยไปแก้วิกิพีเดียอยากให้ทำเรื่องพวกนั้นแต่ไม่ใช่ครับมีข่าวออกมานะแล้วก็อาฉลองเนี่ยก็แคปวิกิพีเดียนั่นน่ะลงไว้ใน IG อาหลองเพชรดีวิจิตรนะครับผมใน IG อาหลองเนี่ยใครยังไม่ได้ติดตามไปติดตามกันนะครับแล้วก็เพจขอบสนังครับเพจขอบสนังเนี่ยจะเป็นเพจรีวิวหนังภาพยนตร์แล้วก็ละครที่มันแบบเจ๋งๆนะครับผมให้เราได้ดูกันถ้าใครหลายๆคนอาจจะเคยติดตามไว้แล้วแหละผมก็จะเอาข่าวจากเพจขอบสนังนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องจริงในอนาคตนะซึ่งแบบแต่ละเรื่องนี่แบบโหแม่งเคยดูตอนเด็กๆแล้วมันเจ๋งมากอะต้องบอกเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเนื้อหาของข่าวกันละกันว่าเป็นยังไงนะครับช่อง3เตรียมตัวรีเมคละครในตำนานของอาฉลองระยะอังกอร์2ดาวคนละดวงฝนเหนือมาครบอ่ะอันนี้คือหัวแคปชั่นนะครับหลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงกับละครรีเมคอังกอร์ที่ผลิตโดยลูกของอาฉลองเองพวกเขาก็เริ่มเดินหน้ากันต่อที่จะนำละครในตำนานกลับมารีเมคใหม่อีกครั้งซึ่งจะมีแผนรีเมคมีดังนี้ 1. ดาวคนละดวงอาจเป็นดาวคนละดวงที่เฝ้าคอยเด็ดดมนะครับดาวคนละดวงนี่ก็คือพี่พีคทองเจือนะครับผมในอดีตเนี่ยคือรับบทเป็นพระเอกนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจนะครับผมที่ตามล่าพวกแก๊งยาเสพติดนะครับเรื่องต่อไปครับผ่าโลกบันเทิงครับผ่าโลกบันเทิงนี่จะเป็นละครเย็นนะครับผมพี่อานัทราพานิชนะครับผมประกบคู่กับพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามีทั้งบู๊มีทั้งร้องเพลงนะครับผมมีแบบดราม่านะแล้วก็มีแบบวิ่งตามประกวดร้องเพลงมีเป็นเหมือนคล้ายๆละครเพลงอ่ะก็สนุกดีนะครับผมในเวอร์ชันเก่าๆนะฮะโอเคเรื่องต่อไปครับอังกอร์ภาค2ครับ อังกอร์ภาค2มีมาว่ะนะแต่เราไม่รู้ว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอังกอร์ภาค2ของเวอร์ชันช่อง7หรือเปล่าที่พี่วีวีรภาพนะครับผมเล่นประกบคู่กับพิงกี้นะครับผมอ่ะก็เป็นเรื่องที่แบบว่าก็ทุกคนก็คงจะเคยดูแหละแต่ไม่รู้ว่าช่อง3เนี่ยจะเอามารีเมคอ่ะจะเปลี่ยนแปลงไหมหรือจะทำแบบเดิมเลยนะครับโอเคครับเรื่องต่อไปครับเสือยอดรักครับเรื่องนี้ผม ไม่เคยดูอ่ะไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงพอดีว่าเมื่อกี้พยายามหาข้อมูลคร่าวๆแล้วยังหาไม่เจอนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะแบบว่าเอามาพูดคุยกันมากกว่านี้แล้วกันเรื่องต่อไปครับเจ๋งเหมือนกันเรื่องนี้แต่เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันเก่าเป็นของทางช่อง7นะครับผมเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควนะครับผมเรื่องขุมทรัพย์แม่น้ำแควขุมทรัพย์ล้ำค่าที่ทุกคนต้องการก้าวขาลำลือถือลายแทงยิ่งใหญ่เป็นการตามหาทองคำนะครับเป็นการตามหาทองคำนั่นเองซึ่งแบบว่าต้องเข้าไปในป่าแล้วแบบว่าต้องผ่านอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นภูตผีปีศาจนะครับผมซึ่งแบบว่าก็ใครที่แบบว่าต้องการไปเอาทองเนี่ยก็จะพบกับอาถรรพ์นะครับผมหลายๆอย่างนะเรื่องนี้แบบน่าดูมากสนุกอ่ะเป็นเรื่องที่แบบสนุกมากอ่ะเรื่องต่อไปครับระยะครับเพราะข้าคือระยะเลือดไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามนะผมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนั่นเองพระเอกก็คือพี่ติ๊กทองเจือนั่นเองนะครับผมในเวอร์ชั่นเก่านะฮะเรื่องต่อไปครับฝนใต้ครับฝนใต้โหดร้ายไม่ปานี่ เรื่องนี้พระเอกคือยอดยาหม่องหรือชื่อจริงก็คือยอดอะไรนะยอดพยัคฆราชนะครับผมพี่อานัทราพานิชนะครับผมรับบทเป็นพระเอกนั่นเองในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านหนึ่งอ่ะที่แบบว่ามีเกี่ยวกับอิทธิพลอ่ะอิทธิพลเถื่อนอ่ะตำรวจแบบว่าเข้าไปไม่ได้แล้วทีนี้ยอดยาหม่องเนี่ยรู้สึกเป็นนายอำเภอปลอมตัวเข้าไปเป็นคนขายยาหม่องนั่นเองนะครับเรื่องต่อไปครับฝนเหนือครับฝนเหนือก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าไม่ใช่ภาคต่อของฝนใต้นะคนละฝนเลยเรื่องนี้นะครับผมในเวอร์ชันเก่าพี่เอกรังสีโรจน์นะครับผมประกบคู่กับพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับซึ่งในเรื่องนี้มี3คู่เป็นละครคล้ายๆละครเพลงด้วยแล้วก็เป็นละครบูด้วยนะครับแต่ฝนเหนือในเวอร์ชันเก่านี่จะเป็นของคุณเฉิดบุญภักดีวิจิตรเป็นคนกำกับนะครับผมละครเย็นนะโอเคมีแต่เรื่องที่น่าดูกันเลยใช่ไหมล่ะเป็นเรื่องที่แบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะส่วนใครที่เป็นแฟนละครช่อง7ก็ไม่ต้องน้อยใจไปเพราะตัวของอาฉลองเองก็มีแผนจะทำอังกอร์ภาค3กิโค ที่จะ on air ประมาณปี 2020 ครับทางช่อง 7 ด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นข่าวของทางเพจขอบสนังนะครับผมเอามาลงไว้นะฮะซึ่งไอตัวอังกอร์ภาค3เนี่ยเราได้รู้อยู่แล้วว่าอาหลองเนี่ยจะพยายามทำเหมือนจะทำจะทำพูดจะทำจะทำอยู่ตลอดหลังๆเนี่ยพอมีนักข่าวไปสัมภาษณ์นะครับผมอาหลองก็เหมือนจะทำเรื่องมังกรเจ้าพระยาตามล่า 10,000 ไมล์นะครับผมแล้วก็เรื่องปล้นลอยฟ้าแต่ว่าไม่ได้พูดถึงอังกอร์ภาค3นั่นเองสรุปอังกอร์ภาค3จะได้ดูในปี 2020 หรอโคตรนานเลยกว่าเราจะได้ดูนานเนาะแต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นแผนที่แบบถูกเลื่อนออกไปนะครับมันเป็นแผนที่แบบว่าถูกเลื่อนออกไปอีกอะดาวคนละดวงเนี่ยมีแผนที่จะทำในปี 2563 นะครับจากดูในวิกิพีเดียนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปคงจะแบบปีละเรื่องปีละเรื่องไป 63 64 อังกอร์2คงจะตกที่ 65 นะครับส่วนก็อังกอร์3นี่ก็อีก2ปีนะเราอาจจะได้ดูหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวที่แบบออกมานานแล้วว่าอาลองเนี่ยจะทำนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามกันเหมือนเดิมเราก็เป็นแบบว่าแฟนคลับของหนังบู๊นะครับผมที่แบบว่ามีแต่เรื่องดีๆนะที่จะกลับมารีเมคนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันช่วงนี้ลงคลิปแบบว่าลงคลิปไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพยายามหาเนื้อหานะครับผมที่จะมาลงให้ทุกคนฟังนะแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยยอดมันตกเหลือเกินเพราะว่าช่วงที่ผมหายไปทำเรื่องเกี่ยวกับการรับปริญญาเนี่ยคือแบบเหมือนคนจะหายไปยังไงก็ยังอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากแชร์กันเยอะๆหน่อยนะครับให้แบบว่าเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อมาพูดคุยกันนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปหน้าๆนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากไปแล้วครับบ๊ายบาย
เสมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมตรึงตราตรึงใจ เปลี่ยนพร้อมสมสมัยกุลสตรีที่สูงส่ง เสมือนขุนเขาสลัมเปลี่ยนกลมกลืนกลางดง เป็นงานที่มินยืนยงมั่นคงในปัตตภี เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์เปลี่ยนแปลงสว่างสวยอันตรายไปทุกที่ อังกอร์พายุหมุนฝุ่นตลบกบแผ่นดินทันที อังกอร์มนุษย์สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจายกระจายมือวิญญาณร้ายกายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลายติดตามเมื่อกลับเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววันเกรงควรคลั่ง ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์เปลี่ยนแปลงสว่างสวยอันตรายไปทุกที่ อังกอร์พายุหมุนฝุ่นตลบกบแผ่นดินทันที อังกอร์มนุษย์สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจายกระจาย มือวิญญาณร้ายกายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอ ได้ใครขวางเธอข้าทำลายติดตามเมื่อกลับเป็นตัวเธอเองหวาดกลัววันเพลงควรคลั่ง ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์